สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมถั่วพูที่ปลูกไว้นะคะ ว่าตอนนี้ออกผลผลิตไปยังไงนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนมาชมค้างถั่วพูที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทำแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรับชมกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก่อนอื่นต้องพาทุกคนมาดูถั่วพูที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูถั่วพูที่เราปลูกเองด้วยมือนะคะ ถั่วพูที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ทุกคน ก็ต้นเขาก็จะอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ ขึ้นตรงไม่ค่อยตรงค้างสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรามาทำเอาไม้ปักเพื่อที่จะให้ยอดเขาเลื้อยขึ้นไปได้ค่ะทุกคน นี่นะคะ เราจะไม่ได้บังคับ เอาต้นเข้าไปมัดถึงตรงค้างนะคะ เพราะว่ามันจะห่างกันสักนิดนึง เราจะใช้เป็นไม้ค่ะ ปักตรงกกเขานะคะ ห่างๆกกสักนิดนึงแบบนี้ค่ะ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วตรงนี้จะไม่ใช่ค้างถั่วพูโดยตรงนะคะ ก็จะเป็นค้างที่ทำไว้เพื่อพืชผักอย่างอื่น ใช้เลื้อยไปค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่ายอดเขาก็เริ่มสูงขึ้นไปแบบนี้แล้วค่ะ ถั่วพูก็ออกดอก เริ่มออกดอกแล้วค่ะทุกคน ดอกเขาก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีออกม่วงๆทรงแบบนี้เลยค่ะ ใบก็จะเหมือนถั่วฝักยาวเลยค่ะทุกคน แต่มันก็มีลักษณะต่างกันนิดหน่อยนะคะ นี่คือใบถั่วพูนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็เลื้อยจากกกไปค่ะ แล้วก็เขาก็เริ่มออกผลผลิตแล้วค่ะทุกคน นี่คือฝักถั่วพูเล็กๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีค่ะฝักถั่วพูที่ออกรุ่นเดียวกันนะคะ ก็การปลูกถั่วพูในหน้านี้ก็ไม่ได้ดูแลเลยค่ะ นอกจากที่เขาจะเกิดขึ้นเองนะคะ น้ำเราก็ไม่ค่อยได้ลดสักเท่าไหร่ อาทิตย์หนึ่งจะลดสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่เขาก็ทนทานเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เพราะว่าถั่วพูเป็นพืชที่ปลูกง่าย เป็นพืชที่มีรากที่หัวนะคะ มีความคงทนในการเจริญเติบโตกับดินทุกชนิดค่ะ เราก็เลยไม่ได้สนใจเขามาก เขาก็เลยเจริญเติบโตของเขาประมาณนี้นะคะทุกคน ปุ๋ยก็ใส่แค่ปุ๋ยคอกที่เรามีในรอบๆบ้านเรานะคะ เช่น อย่างเลี้ยงหมูก็จะมีปุ๋ยขี้หมูนะคะ มีปุ๋ยขี้วัวนะคะ ก็ใส่ไปแค่ตั้งตั้งแต่เขาโตมาใส่ไปแค่ครั้งเดียวเองค่ะทุกคน นี่นะคะ ถั่วพู นี่ค่ะ ฝักยังเล็กอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เริ่มมีดอกทยอยมีดอกเรื่อยๆนะคะ น่าจะดกอยู่นะคะ เพราะว่าถั่วพูจะเป็นพืชที่ดกในตัวอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูถั่วพูที่เราปลูกเองกับมือนะคะ แล้วก็ทำค้างเองนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือค้างถั่วพูค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะปลูกถั่วพูเป็นส่วนใหญ่นะคะ นี่ค่ะทุกคน ถั่วพูของเรานะคะ ปลูกจากถุงดำค่ะ ถุงดำเก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะ เมล็ดเราก็เป็นเมล็ดปีที่แล้วค่ะ เอามาหยอดลงไป เพราะว่าเราเก็บเมล็ดไว้ในตู้เย็นค่ะ เอามาหยอดในถุงดำแบบนี้นะคะ ถุงดำนี่จับไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะผุพังแล้วค่ะ ขาดง่ายด้วยค่ะ ก็เลยเอาถั่วพูมาหยอดไว้ วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีลมพัดตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวถั่วพูก็จะโตดีค่ะทุกคน ถั่วพูจะชอบอากาศหนาวเย็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะได้น้ำค้างตอนกลางคืนค่ะ เขาก็จะโตดีนะคะ นี่ค่ะ พาทุกคนมาดูถั่วพูแล้วก็วิธีการปลูกถั่วพูก็ไม่ยากค่ะ ในดินก็จะมีแค่แกลบเก่านะคะ มีมูลสัตว์มีดินก็พยายามไม่ให้ดินแน่นนะคะ ในการปลูกถั่วพูนะคะ นี่ค่ะทุกคน ศัตรูพืชของถั่วพูก็จะเป็นเพี้ยหมัดหมาหรือเพี้ยดำประมาณนี้นะคะ พอเราเห็นแล้วก็บี้ทิ้งไปนะคะทุกคน ศัตรูพืชเขาจะคล้ายๆถั่วฝักยาวค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถั่วพูจะดูแลง่ายแล้วก็ทนทานโรคและแมลงมากกว่าถั่วฝักยาวค่ะทุกคน เราก็มีเวลาว่างเราก็เอามือบี้เช็ดออกแบบนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราปลูกแบบธรรมชาติแบบอินทรีย์จะดีกว่าค่ะ เพราะว่าเรากินเองเราปลูกไม่มากเราจะดูแลง่ายนะคะ นี่ค่ะเช็ดไปแบบนี้ ก็จะมีเพี้ยแบบนี้นะคะ ที่มากวนถั่วพูนะคะ นี่นะคะ ก็ปลูกไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีฟักแฟงเกิดขึ้นเอง ตรงนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราทำค้างไว้ให้ถั่วพูแล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะเลื้อยปนเปกันไปนะคะ ก็เป็นพืชที่เราไว้ใช้ทำอาหารได้ค่ะ นี่นะคะ ก็เอาไม้พาดข้างบนเป็นประมาณนี้นะคะ ทำค้างเอาไม้เก่าๆเรานี่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีไม้ดีๆสักเท่าไหร่นะคะ แถวๆนี้ก็จะมีพวกไม้ยูคาไม้ไผ่ แล้วก็เป็นไม้กระถินค่ะ แล้วก็เอามาทำแบบนี้นะคะ ทำเป็นตารางค่อยๆมัดไปนะคะ ส่วนข้างล่างส่วนมากจะไม่ได้ขุดลงไปนะคะ จะใช้หลักตอกเอานะคะ ใช้หลักตอกแล้วก็ใช้ลวดมัดเอาค่ะ เพราะว่ามันจะง่ายกว่าที่เราขุดลงไปทีละเสาละเสานะคะ ทำแบบนี้จะง่ายกว่าค่ะ นี่นะคะ ตอกหมุดลงไปเลยค่ะ ลงไปลึกๆแล้วก็เอาลวดมัดนะคะ แบบนี้นะคะ ค้างอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำเองกับมือนะคะ ก็ใช้หมุดตอกลงไปเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ใช้หมุดแบบนี้เลยค่ะ ตอกลงไปลึกๆ พออยู่ได้นะคะ แล้วก็ใช้ใช้ลวดมัดไม้หลักเลยนะคะ มันก็จะทำได้ง่ายค่ะทุกคน แต่ก็แน่นหนาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เราไม่ต้องเสียเวลาขุดด้วยค่ะ มันมีความรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยกว่าการตอกหมุดแบบนี้นะคะ แบบนี้จะดีกว่านะคะ ลองทำดูนะคะทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมารับชมถั่วพูค้างผักประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์และแวะมาทักทายกันได้นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ